สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ พบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวในเกมโค้ดกีอาร์ตการปฏิวัติของลูลุตกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะพูดเนี่ยมีเรื่องอยากจะพูดสักนิดนึง เดือนนี้เนี่ยมันเป็นเดือนแห่งเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้อเรื่องที่ อ่า มีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องแบบตัวละครตัวหนึ่งมันหายไปในจักรวาลไปเลยนะครับ ก็คงไม่ขอพูดถึงอีกแล้วกัน เดี๋ยวค่อยพูดถึงในคลิปต่อไป แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์อีกนะครับ ก็คือเรื่องข่าวในเกมนี่แหละ เพราะว่าอีเวนต์กลางเดือนที่จะมาปกติแล้วอ่ะ อีเวนต์กลางเดือนมันจะเป็นอีเวนต์ story ในเรื่องพิเศษ ก็อย่างเช่นพวก maid cafe อีเวนต์ว่ายน้ำ อ่า แล้วก็พวกอีเวนต์กีฬาอย่างอีเวนต์ของเรื่องหนักใจยูฟี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าอีเวนต์กลางเดือนเป็น challenge event แทน เป็นซีมสองด้วยนะ ก็คือต่อจากรอยคราวที่แล้ว ก็คงจะมา step เดิมคือมีด่านแบ่งเป็นกลุ่มกองทัพบริทาเนีย กลุ่มภาคี แล้วก็โรงเรียนแอฟฟอร์ด แต่ว่าในคราวนี้เนี่ยเขามี login bonus มีภารกิจให้ทำ และนอกจากนั้นเนี่ยมีตู้ดักถึงสามตู้ด้วยกัน เออ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยอีเวนต์เนี่ยมีระยะเวลาสองอาทิตย์นะครับ ก็คือครึ่งแรกเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่หลังสเปิด เออ จนถึงวันที่สิบหก ก็คือวันหลังเซิร์ฟเปิดวันที่สิบเอ็ด จนถึงวันที่สิบหกเลย ก็คือเจ็ดวันพอดี หรือห้าวัน ประมาณห้าวันหกวัน เออ ประมาณนี้ แล้วก็วันที่ วันที่สิบเจ็ด หรือวันที่สิบหก สี่ทุ่มอ่ะ ก็คือครึ่งหลังแหละ คือ Challenge Event อ่ะ มันจะมีครึ่งแรกประมาณสามด่าน แล้วพอหมดเวลาปุ๊บ เราจะเล่นด่านหนึ่ง สอง สามไม่ได้ เออ พอ พอมาถึงครึ่งหลังอ่ะ เราจะเล่นด่านสี่ ห้า หก แทน อารมณ์จะประมาณนี้ ซึ่งในอีเวนต์นี้เนี่ย ค่อนข้างจะ fix กลุ่มพอสมควร เพราะว่าความยากในแต่ละกลุ่มเนี่ย จะไม่เหมือนกัน อ่า พูดตรงๆเลย challenge ที่ดูง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือ challenge กลุ่มโรงเรียนแอฟฟอร์ด เพราะว่าตัวละครเก่งมันน้อยมาก ถ้าเทียบกับอีกสองกลุ่มที่เหลือ สองกลุ่มที่เหลือเนี่ย กลุ่มภาคีอ่ะ มันจะมีตัวแบก แล้วก็กลุ่มกองทัพบริทาเนียเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลย ตัวแบกเยอะมาก <laughs> แต่กลุ่มโรงเรียนแอฟฟอร์ดมันไม่มีไง ก็เลยทำให้ challenge ดูง่าย แต่ว่า challenge กลุ่มภาคีกับ challenge กลุ่มของกองทัพบริทาเนียเนี่ย มันบางด่านก็คือยากไปเลยอ่ะ มันยากสัสๆเลยอ่ะ <laughs> บอกงี้ บอกงี้เลยก็แล้วกัน โอเค ไอ้กลุ่ม challenge ช่วงหลังเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปเนาะ แล้วก็มาถึงวัน วันที่ยี่สิบสาม เออ ก็คือเอาง่ายๆคืออีเวนต์เนี่ยกินเวลาไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเลยนะ จนถึงวันที่ยี่สิบสาม เออ กินเวลาไปประมาณสองอาทิตย์มั้ง หรือเออประมาณสองอาทิตย์สิบวันอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีตู้ดักถึงสามตู้ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกัน มี login bonus เป็นการแจกพิซซ่าชิ้นเล็ก ก็ถือว่าดีนะ เพราะพิซซ่าผมช่วงหลังเนี่ยหมดบ่อยมาก เพราะเอามาปั้นตัวละครอะไรอย่างเงี้ย หรือเอามาเก็บ spare ตัวละครใหม่ก็ว่ากันไป ซึ่งการแจก login พิซซ่าเนี่ยคือวันละชิ้นนะ ไม่ใช่แจกวันหนึ่งสิบชิ้น <laughs> ก็คือเราต้อง on อย่างน้อยสิบวันอะถึงจะครบ เออ แล้วก็มีภารกิจให้ทำ ซึ่งในภารกิจอีเวนต์ไอ challenge event scene สองเนี่ย คราวนี้มีตั๋วกาชาให้ให้ด้วยนะ เป็นของรางวัล เพราะปกติอ่ะเขาจะแจกเป็นไออะไรนะ สร้อย สร้อยลุงหรือว่าสร้อยสีสีทองอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีของอัพนิดๆหน่อยๆ แต่อันเนี้ยมีตั๋วกาชาให้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะ ตั๋วกาชาน่าจะมีสิบใบ แต่คุณต้องเล่นให้ครบทั้งสามด่าน <laughs> เล่นให้ครบทั้งสามด่านนี่คืองานหยาบเลยนะ <laughs> บอกไว้ก่อน ตั๋วกาชาเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่ามันเป็นของหายากมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือมันก็ง่ายนะ ตั๋วกาชามันค่อนข้างง่ายในช่วงแรก แต่หลังๆเนี่ยคือตัวเกมเขาเอาออกไปเลย เขาเอาออกจากพวกอีเวนต์ Expedition ที่เอาไปแลกได้เงี้ย ไม่มีให้แลก แล้วก็มีพวกอีเวนต์เนื้อเรื่องเสริมกลางเดือนเนี่ย เมื่อก่อนเคยมีให้แลกนะ ตอน Maid Cafe ผมจำได้เลย แล้วก็ตอนอีเวนต์ว่ายน้ำไม่มีให้แลกซะงั้นนะ <laughs> ก็คือเขาจงใจเอาออกเพราะว่ากลัวคนไม่เติม เออ อันนี้ผมพูดอย่างนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าอัน อันนี้ผมพูดในมุมมองของผมนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนก็เติมหาอยู่ดี เพราะว่าอีเวนต์ว่ายน้ำเนี่ย มัน มันมีเรื่องพูดเยอะมากเลย อีเวนต์ว่ายน้ำเนี่ย อีเวนต์ว่ายน้ำอ่ะ คือมันจะมีเรื่องหุ่นสีทองใช่ไหม แล้วก็การที่เราจะเก็บของอีเวนต์ได้ เราต้องฆ่าหุ่นสีทองที่โผล่มา แต่หุ่นสีทองบ้า ไอหุ่นตัวเนี้ย มัน มันไม่ได้โผล่ง่ายๆ คุณต้องมีตัวละครอีเวนต์ว่ายน้ำในตู้กาชาไปเพิ่ม rate มัน พอเพิ่ม rate มันไม่ มันก็ได้แหละ แต่หุ่นมันฆ่ายากสัสๆเลย เพราะว่ามันไม่ได้ฆ่าทีเดียวตายไง มันฆ่าประมาณ สี่ห้า ทีกว่าจะตาย เออ ก็เลยแบบมึงจะเพิ่มกิมมิคให้ผู้เล่นลำบากทำไมวะ <laughs> คือมัน คือเกม คือเกม ถ้าจะฟาร์มของอีเวนต์มันก็ยากอยู่แล้วอ่ะ เขาก็เลยมาแก้ปัญหาที่หลังไงที่ตอนหลังมาฟาร์มเป็น Expedition แต่มันก็ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องอ่ะ อันนี้ผมพูดตรงๆ โอเค เอาเป็นว่ามันก็ดีขึ้นที่มันมีตัวกาชากลับมา แต่มัน มันแย่ตรงที่เราต้องผ่านด่าน challenge ทั้งสามด่านหรือเปล่า ในแต่ละกลุ่มเพื่อจะเอาตัวสิบใบ <laughs> แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอ่ะ บอกเลย ถ้าเป็นโรงเรียน เอฟ โฟร์ เนี่ย ผมว่ายังสบายๆนะ แต่พอเป็นกลุ่มภาคีกับกลุ่มกองทัพบริเตเนีย โอ้ ไม่มีกุเรนนิชิกินี่คือตายอ่ะบอกเลย <laughs> เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาดูตู้กาชากันมา ตู้กาชาในคราวนี้มีถึงสามตู้ก็อย่างที่บอกไปอ่ะมันก็จะเป็นตู้ที่แบ่งตามกลุ่มนะครับ โดยตู้กลุ่มภาคีเนี่ยจะมีทั้งหมดสามกลุ่มเลยก็คือกลุ่มภาคีอัศวินดำ แล้วก็มีกลุ่มแนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่นแล้วก็กลุ่มเกียวโต ซึ่งตัวเก่งสี่ดาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกองทัพไม่ใช่กองทัพกลุ่มภาคีอัศวินดำเออ ก็มีสามคนหลักตัวหลักนั่นแหละก็อย่างเช่น ตัวคาเรนที่ขับหุ่นกุเรนนิชิกิ เออแล้วก็มีซีโร่สี่ดาวที่ขับบุไล แล้วก็มี ซี ทู ในชุดขาวแต่ว่าในรายละเอียดมีบอกว่ามีอีกตัวหนึ่งนะก็คือคาเรนในกลุ่มต่อต้าน ที่ขับหุ่นกัสโกสีแดง ผมมองว่าตู้เนี้ย ถ้ามันเพิ่ม rate จริงๆอ่ะมันก็น่ากดเพื่อหาตัวกุเรนนิชิกินะ หรือต่อให้ผมสุ่มได้ตัวซีโร่ซ้ำมาสามตัวก็โอเคนะเพราะว่าตัวซีโร่ค่อนข้างเก่งใน arena แล้วก็ค่อนข้างเก่งใน หลายๆอย่างถ้าเกิดปั้นจนสุดอะนะแล้วก็ตัวหุ่นบูไลก็ไม่ได้แย่ตัวหุ่นบูไลเนี่ยคือฮิว มันจะเรียกว่าฮิวไม่ได้ดิมีรัศมีที่ไกลแล้วก็โจมตีได้สองเป้าหมายในเวลาเดียวกันก็ถือว่า ใช้ได้นะเอามาฮิวได้แต่ข้อเสียอย่างเดียวคือมันบอบบางมากๆแต่แค่นั้นเอง ตู้เนี้ยสำหรับคนที่อยากเล่นกลุ่มภาคีมันน่ากดอยู่แต่ ผมจะบอกทุกครั้งว่าถ้าไม่จำเป็นถ้าตัวละครมันไม่ได้วอลลี่หรือว่ามันไม่ได้ อ่าวอนเต็ดขนาดนั้นน่ะคือไม่ต้องสุ่มหาก็ได้ เพราะว่าตัวละครใหม่ในอนาคตมันน่าจะมีเก่งกว่านี้ ผมบอกเลยเพราะว่า เดี๋ยวมันมีตัวละครในอีเวนต์ท้ายเดือนแล้วก็จะมีตัวละครใน chapter หน้า ถ้าเกิดผมคาดเดาไม่ผิดนะตัวละคร chapter หน้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวโทโดเคียวชิโร่ที่ที่ขับหุ่นเกะขะ เพราะว่าตะถ้าเกิดผมเดาตามเนื้อเรื่องนะเพราะว่า ตอนนี้ตัวเกมเนื้อเรื่องในเกมเนี่ย มันกินไปทั้งหมดสามตอนรวดเลยก็คือตอนอันนี้ตอนในอนิเมะตอนที่ สิบสี่ สิบห้าแล้วก็สิบหก เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหน้าถ้าเกิดเขาจะเล่นมุกว่า จะขยายความ ตอนที่สิบเจ็ดยาวหนึ่งชั่วโมง ผมก็โอเคนะเพราะว่าถ้าเกิดจะเขากินจะเขาจะกินเวลาเป็นตอนที่สิบเจ็ด สิบแปด มันไม่ได้ไงมันไม่ได้เนี่ยกิฟเพราะว่าตอนที่สิบเจ็ด ตอนที่สิบเจ็ดเนี่ยผมว่า มันมีตอนพีคๆเยอะแล้วบวกกับตัวละคร original เราอ่ะ ก็ อ่าถ้าเกิดใครได้ดูเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจได้นะอันนี้ผมไม่ขอพูดแล้วกันโอเค ผมคิดว่าน่าจะเป็นโทโดแล้วก็มีตัวละคร ในตู้หน้าเนี่ย ก็น่าจะเป็นกลุ่มสี่ขุนพลสามดาว สี่ตัวรวด <laughs> แค่คิดก็หนาวแล้ว <laughs> บอกเลย โอเค ก็เลยก็ก็จะประมาณนี้นะที่ผมคาดเดา โอเค ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มของ อันนี้เป็นตู้กาชาตู้ที่สองนะ ก็จะมีกองทัพบริเตเนีย มีเชื้อพระวงศ์บริเตเนีย มีหน่วยรบพิเศษ แล้วก็มีนายออฟลาว ตู้เนี้ยเด็ดตัวที่สุดแหละ ในบรรดาสามตู้ เพราะว่าตัวละครเก่งเยอะมาก คือตัวละคร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเนี้ย อยู่ในกองทัพบริเตเนียหมดเลย ที่มันตัวเก่งๆอะนะ ก็จะเป็นตัวจีโน่ จีโน่เนี่ยเป็นตัวผลิตแต้มที่ดีที่สุดในเกม เออ ณ ตอนนี้นะ หุ่นก็ดีด้วย แล้วตัวหุ่นจีโน่เนี่ย เหมาะกับจีงูสาโคตรๆ หมายถึงตัววิเลต้านูความจำเสื่อมอะนะ เท่าที่ผมไปดูในคลิปญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็ใช้วิเลต้านูกับหุ่นของจีโน่เนี่ยในการฮิว ก็ถือว่าเออเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก combo นี้ แล้วก็จะมีซูซาคุสองตัวเลยในตู้นะ ก็คือมีทั้งตัวใหม่แล้วก็ตัวเก่า แล้วก็จะมีตัวลอย ลอยสี่ดาวที่มันเป็นตัวอีเวนท์ที่แล้วอะตัวอะไรนะ Challenge Event ซีหนึ่ง เออ แล้วก็จะมีบิสมาร์ค มีอาเนีย มีเจเรเมีย มีโคเนเลีย มียูเฟเมีย มีทั้งหมดเก้าตัว ตัวเนี้ยผมมองว่าสุ่มยังไงก็คุ้ม แต่อย่างที่บอกทุกครั้ง ถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าจำเป็นต้องหา ก็ไม่ต้องกดหา เพราะว่าตัวละครหน้ามันมีโอกาสได้ <laughs> ก็คือตู้ chapter หน้าสำหรับคนที่อยากได้หุ่นจริงๆนะ ก็รอดู chapter หน้าดีกว่า หรือไม่ก็อีเวนต์ปลายเดือน เออ อย่างที่บอกไป เพราะอีเวนต์ปลายเดือนมันเป็นตัวละคร limit ไง เออ บอกไว้เลย แล้วก็ chapter หน้าอย่างที่บอกเป็นโทโด แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวขอพูดถึง chapter หน้านิดนึง สาเหตุที่ผมบอกว่าเป็น สิบเจ็ด ขยายตอนยาวหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เพราะตอนที่ สิบแปด เนี่ย มันจะเป็นคิวของหุ่นที่ผมรอคอยมานานแล้ว ก็คือหุ่นกาเวนของซีโร่ จริงๆมันเป็นหุ่นของไชไนเซลนะ ตามเนื้อเรื่อง แต่ซีโร่อะไปขโมยมา เออ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาจะเล่น chapter สิบเจ็ด สิบแปด อยู่ในตอนเดียว ผมก็ว่ามันรวดลัดไป มันจะอารมณ์คล้ายๆกับคุณ คุณเล่นบทเนื้อเรื่องที่หกอะ สมมุติว่าเนื้อเรื่องที่หกหรือบทที่หกเนี่ย มันเป็นแบบตอนที่ห้าผสมหกไปเลยในเกมนะ มันก็จะดูรวดรัดแบบอีหยังวักมากๆ แต่ที่เขาขยายตอนห้าเพื่อให้เรารู้สึกว่าตอนที่หกอ่ะ มันสนุกดีอ่ะ เออ อันนั้นผมโอเค ก็อย่างที่เห็นน่ะคือ อย่างที่เห็นเนื้อเรื่องอ่ะ ตอนที่ห้าดูจืดๆใช่ไหมแต่พอตอนที่หกเนี่ย กลับกลายเป็นว่าโคตรสนุกเลย <laughs> ศึกนาริตะหนึ่งชั่วโมงเต็ม <laughs> โอเค ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มโรงเรียนแอฟฟอร์ด เป็น ตู้ที่ผมมองว่าไม่น่ากดหาที่สุดในบรรดา ตู้ challenge ที่ผ่านมานะครับ เพราะตู้เนี้ยตัวเก่งอ่ะไม่มีเลย เออ ไม่ใช่ว่าตัวเก่งไม่มี ต้องเรียกว่าตัว damage ไม่มี เออ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตัวโรงเรียนแอฟฟอร์ดเนี่ยมันจะไม่มีตัวเก่งๆ ตัวเก่งๆอยู่ใน limit หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเชอร์รี่เมด ลูรุน้ำชา หรือว่าจะเป็นตัวของ อ่า มิเลเมด เออ มิเลเมดอะไรเงี้ย มันเป็นตัวละครอีเวนต์หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า ไม่ต้องรีบหา ไม่ต้องรีบสุ่มก็ได้ เล่นเท่าที่เล่นไหว ก็พอนะครับ อันนี้คือรายละเอียดอีเวนต์ทั้งหมดของอีเวนต์กลางเดือนนะ ใน Challenge Event โอเค ทีนี้หลายคนเริ่มสงสัยแล้วว่า ไออีเวนต์กลางเดือนเนี่ย ที่เป็นอีเวนต์ในเรื่องเสริมอะหายไปไหน ทำไมเขาเอาอีเวนต์ challenge ไอ Challenge Event ซีนสองมาก่อน อันนี้ อันนี้ตามทฤษฎีที่ผมไปหาข้อมูลมานะ แล้วผมไปเจอคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง เขาพูดแล้วได้ได้น่าสนใจมากๆ ก็คือสาเหตุที่เขาเอา Challenge Event มาเนี่ย มาคั่นไว้ก่อนเนี่ย เพื่อที่จะให้เราอะไปเซอร์ไพรส์ในอีเวนต์ท้ายเดือน เพราะว่าอีเวนต์ท้ายเดือนเนี่ย ถ้าเกิดผมบอกใบ้ว่า เพราะว่าเดือนเนี้ยมันคือเดือนที่สิบหรือเดือนตุลาคม ทุกคนจะ get ไหม ถ้าเกิดยังไม่ get เนี่ย เดี๋ยวผมจะ เล่าที่มาที่ไปไปเรื่อยๆกัน โอเค ไม่อยาก spoil ตอนนี้ แต่ผมจะพูดว่า อ่า อันนี้คือสันนิษฐานของผมล้วนๆนะ เพราะว่า หรือจะให้เข้าใจแบบภาษาบ้านๆก็คือมโนอะแต่ ผมคิดว่ามันมีมูลอยู่ โอเค เริ่มก่อนอื่นเลยเนี่ย จริงๆแล้วเกมเนี้ยมันมีรายการวิทยุนะครับ volume หนึ่ง เอ่อ ก็คือรายการวิทยุของเกมนี้โดยเฉพาะ ก็คล้ายๆกับรายการเกมมือถือทั่วไปที่มันจะมีรายการวิทยุของตัวเองนะครับ รายการวิทยุใน YouTube นะ ก็คือจะมีแค่เสียงไม่มีภาพ ไม่มีการดูว่าเขาดูคนพากย์ว่าทำหน้าตายังไงอะไรไม่มีนะครับ มีแค่เสียงกับข้อความนะ ซึ่งรายการของเกม Lost Story เนี่ย ก็จะมีการให้พิธีกรหญิงเนี่ยเป็นคุณอ่า คนที่ให้พากย์เสียงตัวเอกหญิงนั่นแหละ คนนั้นแหละ แล้วก็จะมีการเชิญนักพากย์ที่มีบทบาทใน chapter ที่ผ่านมา ก็อย่างเช่น volume หนึ่งก็จะเป็นการเชิญคนให้เสียงเชอรี่ เพราะว่ามีบทบาทในตอนที่เจ็ดไง ต่อมาเนี่ยจะเป็น volume สองก็คืออันที่จะมาถึงในอนาคตในวันที่สิบเดือนสิบนะ ก็คือ เขาเชิญคุณ อ่า คุณไซยากะ ก็คือคนเนี้ยจะเป็นคนที่ให้เสียงมิเล เออ ทีนี้หลายคนอาจจะงงว่ามิเลนมีบทบาทอะไรใน chapter ที่ผ่านมา จริงๆมีบทบาทใน chapter ที่แปดพอควรเลยนะ เออ พอควรเลยนะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทแล้วกัน แต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าเชอรี่ในบทบาทที่เจ็ด งงไหม โอเค เดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆนะ ในรายการวิทยุเนี้ย มันจะเป็นรายการแบบเชิญมาคุยจิปาถะนะครับ อย่างเช่น อ่า มีความรู้สึกยังไงที่ได้กลับมาพากย์ตัวละครนี้อีกครั้ง แล้วก็มีความรู้สึกยังไงกับตัวละครนี้ แล้วก็ก็คุยเรื่องเรื่อยๆเปื่อยๆ อาจจะมีการขายของบ้าง อย่างเช่นพวก อ่า อ่า ไอของแจกอะไรแบบเนี้ย <laughs> แต่เนื้อเรื่องหลักของการรายการวิทยุเนี่ย สิ่งที่ทุกคนรอคอยคือการ spoil อีเวนต์นั่นเอง ซึ่งเขาจะมีการ spoil อีเวนต์แบบ ให้ลุ้นเล่นๆว่ามันจะมาทรงไหนนะครับ แต่มันจะไม่ได้บอกบทเปลือกว่าชื่ออีเวนต์อะไร หรืออะไรขนาดนั้น แต่เขาจะบอกเป็นธีม อ่ะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างใน volume หนึ่งนะ ใน volume หนึ่งเนี่ย เขาจะบอกว่าในอีเวนต์กลางเดือน เดือนที่เก้าเนี่ย ก็จะเป็น sport event แล้ว แล้วเชอรี่ก็ถามว่าเป็น sport event เหรอ เขาก็เลยบอกว่า อืม เป็น sport event แล้วตัวหลักเนี่ยจะเป็นเจ้าหญิงยูฟี่ด้วยนะ แล้วก็คนที่มีบทบาทเนี่ยจะเป็นดอตันกับกิล กิลฟอร์ด เออ อันนี้คือตัวอย่างในการที่เขาพูดมานะ แต่ผม ผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดประมาณนี้ไหม แต่คิดว่าใช่ แล้วก็รวมกับผมไปหาข้อมูลในนกฟ้า เอ่อ หมายถึง Twitter นั่นแหละ เขาก็พูดในทรงนี้เหมือนกันใน volume ที่หนึ่งที่ผ่านมา ทีนี้ใน volume สองเนี่ย เขามีรายการจะออกมาในวันที่สิบเดือนสิบใช่ไหม ในวันที่ อ่า วันที่สิบเดือนสิบตอนหกโมง ตอนหกโมงเย็นของไทย หรือ เออ หกโมงเย็นของไทยนั่นแหละ ซึ่งปกติตัวข่าวเกมอ่ะ มันจะมาวันที่สิบเดือนสิบเหมือนกัน แล้วก็ หมายถึงมันจะมาล่วงหน้าก่อนแพทหนึ่งวันไง แล้วทีเนี้ย ในตอนนั้นอะที่ผมเห็นรายการวิทยุมา ผมยังคิดในใจว่าทำไมมัน spoil ช้าจังวะ เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันจะมาตอนสิบเอ็ด นึกออกไหม แล้วการที่คุณมา spoil ช้ากว่าตัวเกมเนี่ย มันถือว่าช้ามาก เออ ผมคิดอย่างนั้นในในช่วงแรกเลยนะ แต่พอข้อมูลมาก็คือมันเป็นอีเวนต์กลางเดือนเป็น challenge event แทนเนี่ย ผมก็เลยแบบ อืม ทำไมมาทรงนี้วะ อย่างที่บอกอีเวนต์กลางเดือนเนี่ย ก็คือมันต้องเป็นเรื่องเสริม แต่เขาเอา challenge event มาคั่นไว้ก่อน และทีเนี้ยบวกกับรายการเนี้ยเขามาในวันที่สิบเดือนสิบตอนหกโมงเย็น มันก็เริ่มเข้าข่าวแล้วว่าที่แท้เนี่ยเขาอาจจะมาเพื่อให้รายการวิทยุมา spoil อีเวนต์ท้ายเดือนก็ได้ ซึ่งอีเวนต์ท้ายเดือนเนี่ย ผมเดาว่า เป็นธีมฮาโลวีน เออ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่ามันคือเดือนที่สิบอย่างที่ผมบอกไป ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีเกี่ยวกับพวกลูกอม พวกฟักทองอะไรแบบเนี้ย แต่ทีนี้ประเด็นคือผมรู้แค่ธีมอย่างเดียวว่ามันน่าจะเป็นธีมฮาโลวีน แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย มันจะมีอีเวนต์เวลาเจ็ดวันเองนะ ประมาณเจ็ดวันสิบวันน่ะ ซึ่งฟาร์มอีเวนต์ไม่ทันแน่นอน เพราะว่าปกติแล้วอีเวนต์ท้ายเดือนที่เป็นเรื่องเสริมเนี่ย ปกติเขาจะให้เวลาสองอาทิตย์ เพื่อให้เราจะฟาร์มของได้ทัน หรือว่าฟาร์มตัวละครตัวแรกอีเวนต์ได้ทันน่ะ แต่ แต่นี่มีเวลาแค่เจ็ดวันสมมุตินะ ผมคิดได้อยู่สอง สองแบบนะ ถ้าสมมุติอีเวนต์ท้ายเดือนเป็นฮาโลวีน แล้วมีเรื่องเสริม แต่ถ้าจะให้ฟาร์ม Expedition เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันฟาร์มไม่ทันแน่ๆ ยกเว้นคุณจะเป็นสายพรีเมียมอะนะ สายพรีเมียมมันลงได้สองครั้งต่อวันไง แต่ว่ากรณีของคนเล่นฟรีเนี่ยคือไม่น่าจะทันว่ะ <laughs> พูดตรงๆ ไม่น่าจะทันอ่ะ ยกเว้นจะกลับมาใช้วิธีเดิม ก็คือวิธีแรก วิธีแรกเลยคือฟาร์มของอีเวนต์ในด่าน Battle Event ไปเลย โดยยัดพิซซ่าไป ก็เหมือนฟาร์มปกติก็คือเราผ่านด่านยากสุด กด skip ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มจนกว่าเราจะเก็บของครบ อันเนี้ยโอเคนะ ผมถือว่าโอเคใน โอเคเลย เหมือนอีเวนต์ maid cafe ที่มันฟาร์มวันเดียวครบหมดเลยอ่ะ อันนั้นน่ะคือผมค่อนข้างโอเค ขอแค่คุณมีพิซซ่ามากพอ อันนี้พูดตรงๆ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่สองที่ผมไม่อยากให้เป็นที่สุดเลยนะ อย่างที่สองเนี่ย อีเวนต์ฮาโลวีนที่จะมาท้ายเดือน จะเป็นอีเวนต์แบบอีเวนต์ว่ายน้ำ โอ้ เรื่องนี้มีถกเถียงอีกแล้วแน่ๆ อีเวนต์ว่ายน้ำอ่ะ ก็คือกิมมิคมันอ่ะ ก็คือบังบังคับให้ทุกคนต้องสุ่มหาตัวละครว่ายน้ำเพื่อเพิ่ม rate ตัวละครอีเวนต์เว้ย มันจะมีตัวหุ่นสีทองเป็นตัวอีเวนต์เพื่อ drop ของอีเวนต์ใช่ไหม ถ้าคุณกดฟาร์ม skip ปกติอ่ะ มันไม่ได้ของอีเวนต์ เออ คือเสียพิซซ่าไปฟรีๆเลยเว้ย แล้วกลับกลายเป็นว่า แทนที่เราจะเล่นง่ายขึ้น มันกลายเป็นเล่นยากขึ้น ก็คือสมมุติเราต้องสุ่มตัวกาชาเพื่อเพิ่ม rate อ่ะตัวสามดาวจะเพิ่ม rate ห้าร้อย ตัวสี่ดาวอาจจะเพิ่ม rate ประมาณแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ย ตัวแจกอาจจะเพิ่มแค่สามร้อย เออ เราต้องใส่ตัวอีเวนต์ทั้งสามตัวอยู่ในทีมเพื่อเพิ่ม rate แค่นี้ก็กินที่แหละ บอกตรงๆ แล้วด่านอีเวนต์มันก็ไม่ใช่เล่นง่ายๆนะ ด่านอีเวนต์นี่คือบอกเลยบอกเลยว่าการที่มีหุ่นสีทองโผล่มา มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น เพราะชีเพราะว่าไอ้ตัวหุ่นสีทองมันอึด มัน มันทั้งอึด และยิ่งตัวล่าสุดนะ ไอ้หุ่นสีทองมันระเบิดตัวเองได้ด้วย โห บอกเลยว่า แทนที่มันจะง่ายขึ้นกลายเป็นยากขึ้น คนเขาก็เลยด่ากันว่าทำอีเวนต์เพื่ออะไรเนี่ย เออ ในตอนนั้นมีคนด่ากันเยอะจริง เรื่องทำให้อีเวนต์มันฟาร์มยากขึ้น แล้วก็ ผมจำได้ว่าเป็นอีเวนต์เดียวที่ผมฟาร์มไม่ครบด้วย เพราะว่าผมฟาร์มได้แค่ตัวละครอีเวนต์ แล้วก็ของแรกนิดๆหน่อยๆ เออ ประมาณนั้น ก็นั่นแหละ เอาเป็นว่าอีเวนต์กลางเดือนเนี่ย ผมก็จะเล่นเท่าที่ไหวแล้วกัน คือมัน มันยากจริง ไอ้ challenge event เนี่ย เออ มันยาก เพราะว่ามันค่อนข้าง fix ตัวละครอย่างที่บอก แล้วก็ challenge ไอ้ท้ายเดือนเนี่ยจะเป็นธีมฮาโลวีนไหม ก็น่าจะคิด น่าจะคิดว่าเป็นธีมฮาโลวีนแหละ เพราะว่าถ้าจะเล่นฮาโลวีนในเดือนหน้าเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ใช่อะนะ แล้วก็มีเวลาแค่เจ็ดวันด้วย มันจะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่า อันนี้ผมพูดในมุมมองไอ้นี่นะ เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นเดือนที่เก้า ต้นเดือนมันก็จะเป็นแคมเปญ chapter chapter ที่เก้าแหละ เออ หมายถึงเดือน เดือนพฤศจิกา เดือน เดือนพฤศจิกาเนี่ย มันก็จะเป็น chapter ที่เก้าแล้วอะ <laughs> ซึ่งผม ผมว่าหลายคนน่าจะรอ chapter ที่เก้ามากกว่านะ อีเวนต์ท้ายเดือน ถ้าถามว่าตัวใครมีโอกาสเป็นธีมเนื้อเรื่อง หมายถึงเป็นตัวหลักอีเวนต์เนี่ย โอ้ย มัน มัน มันยากอะ ข้อมูลน้อยมาก แต่ถ้าเกิดให้ผมวิเคราะห์จากที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอะ ถ้าเป็นตัวละครเทศกาลนะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นตัวละครกลุ่มโรงเรียนแอร์ฟอร์ด ส่วนใหญ่ เออ เพราะอะไรนะหรอ เพราะว่าตัวละครส่วนมากอะ คือเนื้อเรื่องมันยังอินกับตัวเนื้อเรื่องหลักอยู่ งงไหม อย่างเช่นตัวมิ ตัวมิเลเมเนี่ย มันก็ยังอิงกับเนื้อเรื่องในตอนที่สี่ เออ ส่วนอีเวนต์ว่ายน้ำเนี่ย มันก็ยังอิงเนื้อเรื่องตอนบทที่ห้า เออ ยกเว้นไออีเวนต์ในออฟลาว อันนั้นมันคือข้ามไปไกลมาก แล้วก็อีเวนต์ยูฟี่เนี่ย มันก็ยังอิงเนื้อเรื่องตอนที่เจ็ดอยู่ ถ้าเกิดเนื้อเรื่องตอนเนี้ย มันจะอิงเนื้อเรื่องบทที่แปด เนื้อเรื่องบทที่แปดเนี่ย อาจจะเป็นกองทัพบริเตเนียเปล่าวะ แต่ว่าแต่ว่าเดือนที่แล้วมันเป็นกองทัพบริเตเนียไปแล้วอะ ผมเลยคิดว่าอาจจะเป็นกลุ่มภาคีหรือเปล่า เพราะตอนนี้กลุ่มภาคีอะตัวฮิวไม่มีเลย ก็เป็นไปได้นะ อันนี้น่าคิด เออ เพราะว่าตัวภาคีไม่มีตัวฮิว ตัวอีเวนต์ ตัวพิเศษก็ไม่มี มีไม่กี่ตัวเองมั้ง ตัวกลุ่มภาคี ส่วนมากก็จะเป็น ซี ทู เออ อาจจะเป็นลูลุสในชุดแวมไพร์ก็ได้นะ อาจจะเป็นไปได้ อันนี้ผมเดานะ หรือไม่ก็เอาฮาสุดอะไรรู้ไหม ชุดกลุ่ม กลุ่มสะพานโรงเรียนแอฟฟอร์ดในชุดแมว ในธีมฮาโลวีน ก็เป็นไปได้ อ่ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ ข้อมูลเกมกลางเดือนนะครับ ก็เอาจริงๆผมแอบเสียดายนะ ที่มันไม่ใช่ story แต่ถ้าเกิดเขาเอาอีเวนต์ อีเวนต์ท้ายเดือนที่ว่าเนี่ยเป็น อีเวนต์ story แล้วเป็นธีมฮาโลวีนเนี่ย อ่ะ อันนั้นก็ค่อยว่ากันแล้วกัน โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ นะ อีเวนต์ อ่า รายละเอียดข่าวก็มีเพียงเท่านี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ